วิบากชั่วเป็นของใครกันแน่ถามถ้าเราทำกรรมชั่วใครจะเป็นผู้ทำให้วิบากนั้นเกิดกับเราคนที่ถูกเรากระทำหรือเหตุบังเอิญที่เกิดจากภัยธรรมชาติหรืออื่นๆตอบตอบง่ายๆเลยครับสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ทั้งหมดทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นทั้งที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งสวยงามและน่าเกลียด ทั้งที่มีชีวิตและไร้ชีวิตล้วนแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ตกรางวัลหรือลงโทษเราได้อย่างเหมาะสมกับการและสถานที่ได้ทั้งหมดหากเราไปทำให้ใครผูกโกรธวันหนึ่งเขาอาจมีอำนาจมีอิทธิพลเหนือชีวิตเราถ้าเขาไม่ละความพยาบาทมาดร้ายอยากชำระแค้นเราก็จะไม่มีกำลังใดๆไปทัดทาน นี่เป็นวิบากอันเกิดจากกรรมสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนที่เห็นได้ชัดหากเราขโมยของหรือทำลายทรัพย์สินผู้อื่นไว้มากๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมชาติอาจส่งน้ำมาท่วมบ้านอาจส่งไฟป่าลามมาถึงบ้านอาจส่งแผ่นดินไหวมาถล่มบ้านและอื่นๆนี่เป็นวิบากจากสิ่งแวดล้อมที่เข้าจู่โจมเราแทนสิ่งมีชีวิต ซึ่งยังไม่สะดวกจะเล่นงานเราในการที่เราสมควรได้รับผลสำคัญกว่าอะไรอื่นคือวันดีคืนดีจิตของเรานี่เองอาจเป็นเครื่องมือในการลงโทษอย่างเช่นมีกรรมหลายประเภทที่ก่อแล้วจะยังผลให้ฟุ้งซ่านควบคุมไม่ได้คิดมองโลกแต่ในทางร้ายไม่หยุดหย่อนแบบที่ทางแพทย์เรียกว่าโรคจิตประสาทนั่นแหละ คนเราคิดเครื่องมือลงโทษมนุษย์ด้วยกันเองได้พิสดารพันลึกแต่ไม่มีใครคิดได้วิจิตพิสดารเท่ากฎแห่งกรรมในธรรมชาติหรอกครับในเมื่อทุกสิ่งที่เราเห็นและทุกสิ่งที่เรายัางไม่เห็นตลอดจนกระทั่งทุกสิ่งในความเป็นกายเป็นใจของเราเองก็แห่งกรรมเขาสามารถเรียกใช้สอยมาลงโทษเราได้ทั้งหมดอย่างนี้ถาม ถ้าเป็นคนที่เราทำกรรมชั่วไว้กับเขาแล้วเขามาเอาคืนอย่างนี้ถือว่าเป็นการสนองกรรมอย่างสาสมหรือจัดเป็นกรรมชั่วที่เขาก่อขึ้นใหม่ตอบคนเราทำร้ายกันก็ด้วยมูลเหตุคือโทสะเมื่อใดจิตก่อกรรมอันเจืออยู่ด้วยโทสะเมื่อนั้นจิตเป็นอกุศลกรรมที่เขาทำจึงนับเป็นบาปแม้เขาจะอ้างว่านั่นเป็นการล้างแค้นคืนอย่างสาสม กับกรรมที่ศัตรูทําเขาไว้ก็ตามความพยาบาทคือมูลเหตุแห่งการจองเวรต่างฝ่ายต่างผลัดกันมีอำนาจเหนือกันพระพุทธเจ้าจึงสอนให้แผ่เมตตาเป็นนิดเมื่อใจมีความสงบเย็นเป็นเมตตาจิตจะทำตัวเป็นแหล่งกำเนิดกระแสความปรารถนาดีต่อผู้อื่นอาจปรากฏชัดผ่านการทำทานไม่เลือกหน้ารวมทั้งการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จนรู้สึกสะอาดทั่วพร้อมถึงเวลานั้นคุณจะรู้สึกว่าภายเวรลดลงอย่างเห็นได้ชัดทั้งนี้ก็เพราะกระแสะคุกคามในจิตคุณลดลงกระแสะความน่ารัคายของจิตคุณสะเทือนไปทำความรำคาญให้ผู้อื่นน้อยลงแม้แต่ศัตรูกเก่าเมื่อเห็นคุณก็จะไม่อยากจองเวรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนักพูดง่ายๆคือ ถ้าแผ่เมตตาเก่งๆมีน้ำจิตยเย็นๆไหลรินออกมาเป็นธรรมชาติได้แล้วก็ไม่ใช่จะเป็นสุขแต่ตัวเราฝ่ายเดียวแต่ยังอาจช่วยยับยั้งศัตรูเก,ก่าของเราไม่ให้ต้องก่อบาปก่อกรรมก็ได้เมื่อใดยุติการจองเวรก็ไม่มีใครต้องทำบาปทำชั่วต่อดีออกจกะตายใครเริ่มก่อนได้คนนั้นประเสริฐนัก เรื่องเมตตานี้เป็นของที่ต้องลงทุนกันด้วยน้ำใจน้ำยิ่งมากเมตตายิ่งงอกเงยคนทั่วไปติดยึดอยู่กับความคิดตาต่อตาฟันต่อฟันนิสัยมนุษย์แม้โตแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากครั้งอย่างเด็กใครเตะมาก็จะเตะเขากลับหรืออาจมีแถมลูกถีบให้ล้มกลิ้งโคลไปเลยกระแสจิตของคนส่วนใหญ่ ถึงได้พร้อมจะเป็นขั้วรับขั้วต่อแห่งการจองเวรไม่ขาซ้ายด้วยประการชนี้ถามถ้าถือว่าเขาก่อกรรมชั่วสนองคืนเราเขาจะต้องได้รับวิบากนั้นเท่าเทียมกับที่เราก่อกรรมไว้กับเขาหรือไม่ตอบต่างคนต่างมีระดับความทยานอยากในการทำร้ายผู้อื่นแตกต่างกันไปโดยมีปัจจัยสำคัญ คือความเจ็บใจเป็นตัวกำหนดเช่นคนเมาแค่ด่าใครสาเสียเทเสียไม่ได้มีเรื่องมีราวอาฆคาดแค้นกันมาก่อนคนโดนด่าก็อาจเจ็บใจอยากเอาคืนถึงขั้นตีหัวให้เลือดอาบหรือที่มีข่าวเป็นประจำคือฆ่าแกงกันอย่างน่าเสียดายชีวิตยิ่งฉะนั้นวิบากที่จะสนองแต่ละคนจะไม่เท่ากันคนที่ด่าตอนเมา ก็ได้รับผลกรรมเป็นความฟุ้งซ่านปาก,กวัยกัวใจและมักไปมีสภาพกระหมอตายเพราะปากได้บ่อยๆส่วนคนที่แค้นจนตีหัวเขาเลือดอาบก็ต้องไปเสวยวิบากในพบที่มีแต่การทำร้ายทำลายกันถึงเลือดเนื้อและชีวิตสำคัญคือเมื่อใดสองคนพบกันก็เหมือนลงเรือลำเดียวกันอีกคือต้องมีเรื่องให้อยากประทะห้ามหันกันใหม่ สุดแต่ว่าในคราวหนึ่งหนึ่งใครจะมีกระแสะพยาบาทเข้มข้นเพียงใดกระแสะจิตในจังหวะแห่งการพบกันใหม่ๆนั่นเองจะเป็นตัวชี้ว่าควรเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเพิ่มเวรลดเวรหรือละวางเวนเสียผู้เป็นบัณฑิตผู้ศึกษาธรรมะไว้พัฒนาตัวเองย่อมเลือกที่จะกำจัดเวนภัยให้หมดไปครับไม่ใช่กำจัดความสุขของคนอื่น และตัวเองโดยเห็นแก่ความอาฆาตบาดหมางไร้แก่นสารด้วยความหลงเคาล